สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MATMOOT Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเพื่อนๆนะครับ มาทำ quest Sapha's Visit นะครับ ซึ่ง quest เนี้ย จะต้องผ่าน quest แหวนแปลภาษามาก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ทำ quest แหวนแปลภาษานะครับ Ring of the Wise King นะครับ ให้ไปทำ quest นี้ก่อนนะครับ สามารถไปดูย้อนได้นะครับใน MATMOOT Channel นะครับ มีวิธีแนะนำไว้อยู่นะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เรามาที่ Mid Camp ก่อนนะครับ เช่นเคยนะครับ มาที่ Mid Camp ก่อน หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปหา NPC นะครับ ตรงกลางเนี่ยแหละนะเขายืนอยู่ตรงกลางแถวๆนี้แหละ นี่เลยครับ คนนี้นะครับ Expedition Guard Ben หรือ Expedition Guard Maha นะครับ คุยได้ทั้งคู่นะครับ คนใดคนหนึ่งนะครับ คุยได้หมด และเลือกเงียบและฟังนะครับ หลังจากนั้นเดินเข้าไปข้างในนะครับ คุยกับการ์ดเอลโลนะครับ หลังจากนั้นเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ อย่าลืมใส่แหวนนะครับ สวมใส่แหวน Ring of the Wise King ไว้ในตัวด้วยนะครับ คุยกับโซเยอร์ครับ ข้าได้รับอนุญาต ให้คุยกับซาฟาฟอร์มานุกนะครับ ตัวที่ใส่ผ้าคลุมสีแดง ให้เลือกว่าเช่นกันนะครับ ให้เลือกว่า L Discast Test นะครับ ให้เลือก L Discast Test นะครับ หลังจากนั้นคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งครับ เชิญเลือกเชิญเยี่ยมเมืองนะครับ และคุยกับเขาครั้งที่3นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะได้รับ quest มานะครับ หลังจากนั้นให้เราไปยังเมืองมานุกนะครับ วิธีไปเมืองมานุกนะครับ ให้เราเดินออกด้านขวาของ map Mid Camp นะครับ คุยกับ camp guard นะครับ เพื่อออกไปยังมานุกฟิลนะครับ หลังจากนั้นให้ไปทางขวา1 map ครับ และลงข้างล่าง1 map ครับ เมื่อมาถึงมานุฟิลแล้วนะครับให้ไปยังพิกัด ขวาล่างของแผนที่นะครับ ให้เราเดินเข้าไปในบ้านหลังนี้นะครับ หลังจากนั้นเดินตรงเข้ามาแล้วเลี้ยวขวานะครับ หลังจากนั้นเดินเข้าไปในซอกซ้ายมือนี้นะครับ เราจะเจอกับกาดกัปตันอาวาลาเช่นะครับให้คุยกับเขาครับ หลังจากคุยกับเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราเดินออกมาจากบ้านหลังนี้นะครับ เพื่อเข้าไปยังอุโมงค์นะครับ เดินออกมาจากบ้านแล้วนะครับให้อ้อมขวาขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับ จะมี NPC ตัวนี้นะครับ Entrance Manager นะครับคุยกับ Entrance Manager นะครับ เลือกเข้าไปในอุโมงค์นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราไปยังมุมขวาล่างของแผนที่นะครับ เมื่อมาถึง LDCast Test Field แล้วนะครับ ให้เรานะครับ ขึ้นไปยังด้านบนนะครับ เมื่อเรามาถึงวาร์ปด้านบนนะครับให้เราคุยกับ Capital City Guard นะครับเขาจะพาให้เราเข้าเมืองนะครับ หลังจากนั้น ไปยังด้านบนนะครับไปเดินไปยังวาร์ปด้านบนอีกหนึ่งแมปนะครับ ต่อจากนั้นให้เราเดินไปนะครับ บริเวณ ด้านบนของแมปนะครับ บริเวณนี้ใน minimap นะครับจะมีบ้านให้เรากดเดินเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเดินตรงเข้ามานะครับ จะพบกับ NPC นะครับ Adventure Clerk นะครับ ให้คุยกับเขานะครับ และเลือกลงทะเบียนนักผจญภัยนะครับ เราจะได้รับนะครับ Light of Eldicase นะครับ ตัวนี้นะครับ ไอเทมไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับ เครื่องประดับที่ใช้สำหรับแสดงตัวตนภายในเมือง Eldiscast ช่วยให้สามารถเข้าไปหา Safa Capital Eldiscastes ได้ตลอดเวลา โอเคนะครับ เมื่อเราได้รับเครื่องประดับ Light of Eldiscastes แล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้น quest นะครับ ตอนนี้เราก็ทำ quest Safa Visit ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเข้าดันด้วงได้ชั้นหนึ่งได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับสำหรับ quest Safa Visit ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ MATMOOT Channel ต่อไปได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ